เอามาลองแกะนั่งให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่ารับน้ำหนักได้จริงไหมนะคะนี่ถูกซ้อนสองไปเลยนะคะ นี่ซ้อนสองกันไปเลยนะคะ กับกล่อง Next นะคะ กล่อง Next Ocean นะคะ นี่โพไซดอน Next นะคะ มี3สีนะคะ N5000 นะคะ มีสีเขียวเลมอน สีฟ้าแล้วก็สีส้มนะจ๊ะ มาพร้อม gadget เสริมนะคะ เป็นกระบอกปักคันนะคะอันละ290 บาท กล่องเนี่ยจัดโปรจาก 1,890 บาท เหลือเพียง 1,190 บาทนะคะ EMS ครั้งละ200 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวเดียวใบเดียวจบนะคะ ข้างในเขาจะเป็นช่องโล่งๆ ใส่รอกโอคูมาเบอร์ 6,500 ได้ 4 ตัวนะคะ แล้วก็ยังมีถาดใส่อุปกรณ์ได้อีก แน่นหนาแบบจัดเต็มนะคะ ใครที่แบบพลาดครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ไม่อยากให้พลาดแล้วนะคะ เพราะว่ามาอีกแล้วหมดรอบนี้น่าจะหมดอีกยาวนะครั้งที่แล้วได้ไปแค่สีละ50ใบ วันเดียวก็หมดแล้วนะคะ นี่ก็ได้มาแค่สีละ50ใบเหมือนกันนะคะ3สีสีเขียวเลมอนสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะจ๊ะ ใครที่แบบมองหากล่องอุปกรณ์ใบเดียวจบ แนะนำว่าต้องจัดเท่านั้นนะคะ ไม่จัดเสียใจแน่นอน